วันนี้มาเมกะบางนา จะมาดูป๊อปมาร์ท <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหน เนี่ยต้องจำเอาไว้ว่าเราอยู่ตรงร้านแหลมเจริญซีฟู้ด นี่ไงนี่ไง อ๋อแต่เขามีงานอะไรไม่รู้เนี่ย มีงานป๊อปมาร์ทเปล่า หรือไม่ใช่ ปูซานเหรอ อ๋อ นั่นออฟสมิธ
อ้าว
กับข้าวกับปลา
เกาหลีเป็นปู
สงขลา ใช่ใช่ เดี๋ยวเราไปดูร้านฮองมินเนาะ นี่เราชอบเมกาบางนาเพราะว่ามันมีแบบ เนี่ย ที่ให้เดินให้อะไรอย่างเงี้ยเยอะนะคะ มันกว้างทีก็ชอบเดินอย่างเงี้ย สูงสูงนั่นไงฮองมินเจอแล้ว
เจอฮองมินแล้ว
อยู่นู่น เดี๋ยวเราจะไปร้านฮองมินกันตรงนู้น อันนี้โมโม่คนเยอะเหมือนเดิม
ไม่ไปมันก็วนมานี่แล้วก็จะเดินกลับมานะ
มันจะเดินเยอะนะ
ตามไปแทนก็ได้แม่อยู่เนี่ยแม่รออยู่นี่ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องวนกลับมาหรือไม่ก็วนกลับ
อ่ะไปก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปไป เออ ถ่ายรูปไง เมื่อกี้ search แล้วเขาบอกว่าป๊อปมาร์ทอยู่ชั้นหนึ่งเมกาบางนานะคะ ก็เดี๋ยว
ที่ก่อนนะยังไม่มีคนเล่นเล่นเลย
เดินเชื่อมไป ทางนู้นไหน ไม่ใช่ ตรงนู้น ตรงที่ให้เล่นน้ำตรงนู้นแม่ลืมเอากางเกงมาด้วยคิด ทางเขาแบบเชื่อมถึงกันหมดเลย แล้วก็มีหลังคาเนาะมันก็สะดวกดี ไป เชื่อมถึงกันหมด แล้วร้านอาหารก็คือแบบ หลายร้านมาก ผลมา อันนี้ร้านอะไร โตไก่ บุฟเฟ่ ที่นี่บุฟเฟ่เยอะ คิดเป็น สีฟ้าใช่ไหม แม่เป็นสีชมพู อุ้ยมีขนมจีนบุฟเฟ่ด้วยนะสาขาเนี้ย เจียง เออคนกินเยอะเลย เจียงสาขาเมกาบางนา มีขนมจีนบุฟเฟ่ร้อยสี่สิบห้าบาท เออดีอ่ะ อันนี้อะไร อุ้ยอันนี้ เอสโซยา coffee อุ้ยหอม หอมมาก
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
อันนี้ ยู แอนด์ ไอ อันนี้หมิงซื่อจ้า มีโอ้มีที่ให้นั่งด้วยอ่ะหมิงซื่ออ่ะ อ๋อ หนังใช่ไหมที่บอกที่บอกเดี๋ยวเราจะไปดู อุ้ย ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เปลี่ยน
ไปเข้าห้าง ไหนอ่ะช่วยกันดู Pop Mart อยู่ไหน
ถึงแล้ว
หาไม่เจอเขาบอกว่าอยู่ชั้นหนึ่งโซนหน้าอีเกีย แล้วเราก็ลงมาชั้น L ทุกคน กำลังจะขึ้นไปชั้นหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวไปหาทางเข้าอีเกียก่อน เจอแล้วจ้า นี่ Pop Mart นะคะ อยู่ตรงนี้เลยทุกคน Chocolate Factory แล้วก็ Pop Mart โอโตยาตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองไปเข้าเข้าแถวไหม ไปเข้าแถวเข้าร้านดูเนาะ นี่ไง เจอแล้ว น่ารักมาก
เข้าคิวก่อนนะ
ซื้อดิวมาเท่าไหร่อ่ะ
เก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบ ซื้อดิวจาก hungryhub ใช่ปะ
อ่า
สั่งได้กี่อย่าง
อะไร
สั่งได้กี่อย่าง
สบายครับเออซื้อ hungryhub ไว้ตอนเที่ยง
อืม
ไปดูที่ไปแล้ว
อ๋อ เขาเตรียมมาไว้ อย่าเพิ่งเขียนอะไรนะ อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ขอดูก่อน อืม นี่ไง เก้าร้อยห้าสิบ เลือกได้ห้าอย่างสำหรับสามคน ก็มี อันนี้เลือกมาแล้วใช่ป่ะ
คิดมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะถามว่าเอาข้าวอะไรไหมเอาน้ำอะไร
ได้ได้
ค่ะเลือกรายการอาหารได้ตามนี้เลยนะคะ
<laughs>
อ่ะ ดูก่อนเลย ดูก่อน ดูก่อน ดูก่อนเลย <laughs> ว่ามีอะไร อืม เราว่าเลือกอะไรไว้อะอย่างแรก
เอออันที่หนึ่งน่าจะเป็น เอ่อเป็ดเป็ดปักกิ่งครึ่งตัว
มียำ มี อะไรนะ
เป็ดปักกิ่งครึ่งตัว
อ๋อ อ่า แล้วก็เอาเนื้อไปผัดพริกไทยดำใช่ป่ะ
ก็
อ่า แป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่ง แล้วอย่างที่สอง
อย่างที่สองก็จะเป็นขนมจีบกุ้งกับฮะเก๋ากุ้งจะเป็นติ่มซำของเข่ง
อ๋อ ไม่ลองซาลาเปาหรือว่า ขนมจีบกุ้งกับอะไรนะ ฮะเก๋ากุ้ง
อืมก็ได้แค่
อืม แล้วอย่างที่สาม
สามก็จะเป็น อะไรนะกระทง
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าวอันนี้เลือกได้สองอย่าง อันนี้เลือกอะไร
ใช่ กระทง กระทงไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมกล้วยกับทอดมันกุ้งชีจะได้กินก็
อ้าว ไม่มีเป็นข้าวเลยเหรอ อันนี้เขามีข้าวให้นะ
ข้าวสั่งข้าวสวยเดี่ยวๆแย่เพราะว่าไอ้พวกข้าวมันถูกเป็นจานเดียวเล็กๆอ่ะไม่คุ้ม
อ๋อคือดูดูมาแล้วใช่ไหม
อืมอืม
อ๋องั้นก็ตามนั้นแล้วก็สั่งอะไรเพิ่มนะ
อาจจะมีข้าวเปล่าหรือข้าวผัดเล็ก
อ๋อได้ได้
น้ำอะไร
คิดจะเอาอะไรนะ
ๆขอดูแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้
เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเมนูข้าวผัดก่อนอันนี้มันน้ำส้มปั่นยูสุไม่เอาเอาน้ำส้มธรรมดาดิ
อยากเอาน้ำส้ม เอาน้ำส้มปั่นยูสุ
เอาธรรมดาก็พอแก้วละตั้งร้อยสิบห้านะคิด
เนี่ยเอาน้ำยูสุ
นี่ไง อันนี้ก็เป็นพวกชานมเย็นเอานมเย็นไม่ได้เหรอนมชมพู
ไม่เอา ไม่เอานม
อ๋อนี่ไงนี่ไงอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเมนูให้ดูเนอะว่าแบบกระทงหนึ่งมันได้กี่ชิ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาเอาชาไหมล่ะ
เอาส้ม ยูสุปั่น
ได้ได้มันมี refill ด้วยนี่เก๊กฮวยก็ refill นะสี่สิบเก้าบาท
แม่กินแค่หวยอย่าเอา
ก็เอาเป็นกาก็ต้อง
แม่
ส้ม
กิน
ไม่ได้ถามคิด
ยูสุ
กาเนี่ย
กา
หกสิบห้าบาทชามะลิ
เป็นเย็นใช่ป่ะ
อืม
แล้วกาหนึ่งเป็นเหยือกหรือเป็นกา
ก็เดือดกันได้แค่สองคนก็ไม่ไหวแล้วเพราะกินได้ถึงสามสี่คน
อ๋อได้ได้
ดีกว่า refill เยอะ
อ่าอ่างั้นก็เอาอันนั้นก็ได้
หรือเอาแค่ควยก็ราคาเท่ากัน
คิดมีอันนี้ด้วยนะมีลิ้นจี่ปั่นมีแตงโมแล้วก็มีเอาแคนตาลูปไหม
ไม่เอา
สตรอเบอรี่
ค่ะ เอาส้มยูสุปั่น
อ่ะสั่งได้เลยมั้ยเดี๋ยวว่าอ๋อดูอยู่แล้วใช่ไหมเอาข้าวอะไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กำลังจะดูอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อ โอเค อ่ะเดี๋ยวดูก่อน
เสร็จเสร็จแล้วค่อย
อ๋อนี่ไงปลาหมึกไข่เค็มนี่น่ากินอ่ะ โอเค คิดจะเอาไปอมดิสกปรกเรายังไม่ได้ อันนี้สั่งเพิ่มเนาะโกซิมิร้อยหกสิบห้าบาทนะคะ
เย็นหรือว่าร้อน
ไก่ใช่ไหมโกซิมิไก่
ร้อนสิ
อันนี้อร่อย ค่ะ
มี service สิบเปอร์เซ็นต์
มีเครื่องปรุงด้วย อ๋อแล้วก็มี service charge อีกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คิดใส่พริกไทยเพิ่มไหม
ไม่
ทำทุกอย่าง ได้
เส้นไม่ต่อ
ยู ยูสึปั่นมาอ่ะ
คิดหน่อย
ยังไม่ให้กินหรอกน้ำอ่ะ ต้องกินข้าวก่อน เข้าใจไหม อ่ะอันนี้ผัดหมูกล้วย แล้วก็เนื้อผัดน้ำมันหอย อันนี้คืออยู่ในเซตเนาะ
เดี๋ยวผัดพริกขี้หนู
อ๋อเนื้อผัดพริกขี้หนู
อืมอร่อย
อ่ะกินดิอันเนี้ยสั่งมากินด้วยแล้วก็กินอันนี้ด้วย แม่จะรอถ่ายรูป พร้อมๆกัน หมูกล้วย อันนี้คือ ไก่ทอดใช่ไหม อืมอร่อยเอ้ยไม่ใช่เอ๊ะเหมือนกุ้งเลย อร่อยอ่ะกินอันนี้ดิ ไม่รู้แม่กินอะไรไป เด้งมาก อันนี้แฮมแน่นอน พริกทอด อืมต้องกินกับข้าวอ่ะ
อืมไม่ใช่ไก่ ไม่ไก่
อืม เนี่ย
ไก่ด้วย
น้ำก็ยังไม่มากินพริกเฉยเลย
นี่เขาต้องให้โรยป่ะ
เออ ร้อน อืม อร่อย
ถั่ว
อันนี้กุ้งแน่นอน เป็นกุ้งเลย น้ำมาแล้ว กำลังยานได้เลยแม่ อืมนี่กินกุ้งว่ะแม่เบา โหชาแก้วสูงมาก อันนี้เท่าไหร่นะ ชาแนะนำสั่งเป็นเหยือก หกสิบห้าบาทคุ้มกว่า อืม เฮ้ยดูอันนี้ดิเป็ดหอมใหญ่มาก ควันขึ้นเลย ควันขึ้นเลย เอาปะ จานเป็ด
แม่
สักครู่
แม่ เตรียมถ่าย
มันต้องพันกับแป้งเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวพ่อทำให้ดูเดี๋ยวแม่ทำให้ดู
นี่ เขาต้องพันผัก ผักมีมีต้นหอม
แล้วสีแดงนี่คืออะไร
มีแตงกวา
แล้วก็มาพันกับแป้ง
อันนี้เป็นเป็นพริกหวาน ถ้าคิดไม่กินก็ถอดออกได้ เขาทำเป็นเหมือนเข็มขัดได้
ไม่อยากกิน
แล้วก็จะห่อกับ หนังเป็ด แล้วก็แป้ง
วิมาแล้วน้ำลิ้นจี่ป่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินข้าวก่อนนะ อุ้ย
เอาไว้ตรงท่อก่อนลิ้นจี่
อันนี้น่ากินอ่ะ ข้าวมาเลย ขนมจีบใหญ่มาก ใหญ่มาก ปลาเก๋าก็น่ากิน ว้าว น่ากินมาก ลิ้นจี่เป็นไงอะคิดแม่ชิมหน่อย
อร่อย
หวานไหม
ไม่คิดว่า
ไม่หวาน
หวานไม่หวานนะครับ โอเค เดี๋ยวแม่ทำเป็ดปักกิ่งให้
ทิ้งที่ใหญ่
อืม อร่อย อืม ร้อยสิบห้าบาท
รู้สูตรเลยเหรอ
Yes อ๋อ มาแล้วเนื้อเป็ดผัดพริกไทยดำ อ๋อ นี่ไงชีสเนี่ย หนังเป็ดอะพอเขาร่อนออกใช่ไหม มันก็ต้องมีเนื้อใช่ไหม เขาเอาไปผัดพริกไทยดำให้
เออ อืมเดี๋ยว
เออ มันต้องกินกับข้าวจริงๆแหละจะบอกให้ มาก นี่ไง
เดี๋ยวพ่อถ่ายตรงนี้ให้
จะบอกว่าเนื้อเป็ดผัดพริกไทยดำคือแบบ น่ากินมาก น่าอีสุดๆ เยอะมาก
เด็กเงียบเลยเด็ก
เดี๋ยวทำเป็ดปักกิ่งให้คิดก่อน กินกวนซิมีอยู่ ไม่รู้นะ ไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกัน ก็คืออย่างนี้ป่ะ
อืม
แล้วก็ คิดไม่เอาพริกใช่ไหม หัวหอมก็ไม่น่าเอา
เดี๋ยวว่าแตงกวา
ต้องถอดออก
อยากกินบ้างกับว่า
ไม่ได้ นี่ดูนะ
อืม
แล้วมันต้องเหยาะน้ำจิ้มหน่อยนึง น้ำจิ้มเค็มๆ
อันนี้ให้แม่กินก่อนได้ไหม
ประมาณนี้ ไม่ได้
อ่ะแค่นี้นี่
แต่ไม่อยากกิน
ฮะ
แต่ไม่อยากกิน
อ้าว กิน แล้วก็ม้วนอย่างนี้
อืม
กินเหมือนแรปอะลูก
เออ กินเป็นแรป อ่ะ อืม ไม่กินมั่ง อืม อร่อย เพราะว่าหนังเป็ดมันจะมันกรอบมากอ่ะ อืมเขาเรียกเป็ดปักกิ่งจำไว้
หนูไม่ชอบหนังเป็ด
อืม ยังกินไม่ถึงเป็ดเลยกินเป็ดก่อน
เมื่อกี้กินไงหนูไม่ชอบ
กินแต่แป้งเปล่าๆเลยนะ ดูคีกินแต่แป้งเปล่าๆอ่ะ นี้ใช่ไหม ฉ่ำๆเลย น้ำจิ้มอร่อยนะเมื่อกี้
กรอบจัง
เออ หนังเป็ดคือแบบกรอบโกรบเลยอะ <laughs> อร่อยเลย เนี่ยอร่อยมากเลยหนังเป็ดกรอบๆ ถ้าลองกินด้วยกันเชื่อเหอะ
มันจะกินแบบทุกวันเลย
ตาเป็นสาวกเป็ด อืม อร่อย โอ้ยกว่าจะหามุมได้จ้า เอาอะไรก่อนดีเรา
ขนมจีบ
เอาข้าวเลยแล้วกัน
เฮ้ย
เออใช่ เออพ่อไม่ขอไม่ขอช้อนแล้วจะกินข้าวยังไง
ไม่กิน ก็กินขนมญี่ปุ่นมันเป็นอะไรที่มันตัก
อ๋อ
ตอนแรกกะ กินไม่กินข้าว
อุ๊ยเป็ดเผัดผัดพริกไทยดำ เป็ดคือแบบ ใหญ่มาก นี่ อุ้ยควันขึ้นเลยอ่ะ น้ำลายมา เรามันคนไทยอะเนาะ อืม อร่อย อืม เนื้อเป็ดนุ่มมาก ขนมจีบอะไรไหม จิ้มจี้โฉยลูก อืม ก่อน
เอาไม่เอาครับคิดว่ามันควรจะกินคู่
อืม ปลาเก๋าติดข้าว อืม เอาน้ำพริกเผา อืมปลาน้ำพริกเผา อืม อร่อยเด้ง อร่อย อืม อร่อย เดี๋ยวลองเนื้อผัด พริกขี้หนู อืม ใส่กะเพราด้วยป่ะ กับผงกะเพราพริก โอ้ดูดิ อันนี้คือเนื้อผัดพริกขี้หนู ว้าย อร่อย อร่อย อืม
ตอนรสชาตินี้มันเหมือนเฟรนช์ฟรายให้เรากิน
โอเค อืมเท่านี้นะ
อืม
เนื้อนุ่มมาก เนื้อไม่เหนียวเลย อย่างเงี้ยพาพ่อมากินได้
อร่อยไหม
สีแบบวิโอเลย
อร่อยไหมครับ
เพราะว่ามันไม่เลี่ยนไง มันเผ็ดแหละ อืม ลองโคซิมิคิดดีกว่า อืม อร่อย ขนมจีบ ลูกใหญ่มาก อืม อืม อืมเต็มปากเต็มคำ อืมขนมจีบอร่อย ปลาเก๋าก็อร่อย อร่อย
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมที่ร้านฮองมิน พ่อกินไปสองแล้ว
เรากินผัดโหงวกล้วยนะ ผัดโหงวกล้วยก็คือ กลาง
อืม
ๆอืม ไม่อยากกินเผ็ดนี่นะลืมขอโทษ อืม เผ็ดคือใหญ่มาก แต่หนังเป็ดมันบางมากเลย ในจานนั้นมีน้ำแข็งปะ
แต่มันเทยาก
จริงๆ service charge ก็คือเขาไม่ได้มาบริการเติมให้เขายืนเฉยๆ
เราไม่อยู่
เขาต้องบริการเนี่ย เราว่าไม่น่ายืนคุยกัน อยากกินตับผัด ตับผัดกระเทียมอะไรเงี้ย เป็ดอร่อย
มันใส่ข้าวเหนียว น้ำจิ้มใส่อย่างนี้ ถ้าซื้อปกติมันจะเลือกอันนี้ได้ว่าจะเอาอะไร
หมายความว่า
มีสี่ห้าอย่างก็มีพริกไทยดำ
เอาแฮมดีกว่า
เอาเลย
มีเมี่ยงเป็ด
มานี้แฮมเอาสุดท้ายแล้วจะเอาไว้
อืม
เอาไปเลย มันมีตรงนี้อีกอ่ะ
อ๋อเหรอ ใช่ อ่ะ อ่ะ
บอก โอ้ย เนื้อผัดพริกขี้หนูเผ็ด เป็นปลาน่าจะคุ้มกว่านะตัวเบอเริ่มเลย
ครับแต่ราคาถูกกว่า ปลาห้าร้อย เป็ดมันได้สองจานจริง
อืมใช่ใช่ ลืมไป เป็ดได้เนื้อด้วย แล้วเนื้อเป็ดคือแบบ หนาๆเลยอ่ะ อืมเลย
สี่คนพันห้า เสร็จจบละ
ได้อย่างละหนึ่งใช่ปะ
ไม่ถ้าพันห้าสี่คน จัมโบ้ซีฟู้ดอ่ะ มีบิวด้วย ติ่มซำเขาอ่ะ ฮักเก๋ากุ้ง
ที่นี่มีไหม
ฮะ จัมโบ้มีแค่ที่พารากอนกับที่ไอคอนสยาม
พารากอน
ฮักเก๋าเขาอ่ะ เข่งหนึ่งมีแค่สองชิ้น เข่งละสองร้อยสามสิบตกชิ้นละร้อยสิบห้า แต่เขาบอกว่าอันใหญ่มากแล้วก็นั่นแหละ
ตอนนี้คืออิ่มกันมาก ชีสคือแบบ enjoy กับ เผือกทอด เขาเรียกรังนก ใช่ไหม ใช่ไหมครับ นี่ ตืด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  พันสามแปดสิบสี่จ่ายมาแล้วเก้าร้อยห้าสิบก็จ่ายเพิ่มสี่ร้อยกว่าๆเนาะสี่ร้อยนิด ประมาณนี้โอเคอิ่มคุ้มอร่อยอิ่มจุกมากจ้า ฮองมิน
ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับฮองมินก็ราคาแล้วก็อาหารโอเคมากนะคะสำหรับโปร hungryhub นะ เก้าร้อยห้าสิบ บาททานได้ สาม คนนะคะ ก็เลือกอาหารได้ ห้า อย่างนะ ตามที่เอ่อบอกไปในคลิปนะคะ ที่เราสั่งเพิ่มก็จะมีโกยซีหมี่นะคะ น้ำส้มเนาะ แล้วก็จะเป็นชานะคะ เป็นเหยือกนะ ลิ้นจี่ปั่นของคีทนะคะ ข้าวสวยสองถ้วยนะ แนะนำมากๆเลย เพราะว่าที่นี่อร่อยจริงๆนะคะ ก็คุ้มค่ามากๆเลย วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ